L is for the way you look at me. Always only you're the one I see. V is very, very extraordinary. It's even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Life is more than just a game for two. Two life can make it take my heart. Please don't break it. Love was made for me and you.
ว้าวว้าวว้าวเอาละฮะตอนนี้บรรยากาศของเรากำลังคึกครื้นเลยนะครับ ขอเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมกันเต้นสวิงแดนซ์ครับ
L is for the way you look, you look at me. Oh, it's only you're the one that I see. V is very, very extraordinary. It's even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you.
ขอเสียงให้กับ
เสียงปรบมือค่ะ ให้ณเดชน์และ
นครความสุขของใจอีกครั้งครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นปฐมบทแห่งความสุขนะฮะกินเที่ยวช็อปพักผ่อนที่เซ็นทรัลนครปฐมแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับณเดชน์และญาญ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะทั้งคู่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีทุกคนครับ
คุณ
ทำไม
คุณซ้อมเต้นนานแล้วคุณเต้นเก่งมากอ่ะ
ใช่
เออ
เหนื่อยมาก
โอเค ออกซิเจน
เลยค่ะ
หายใจไม่ทันเหรอ
เอาออกซิเจน
หายใจไม่ทันเหรอ
โอเค ช่วงนี้ดูโชว์จากคุณนุ้ยไปก่อน อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะพอละพอละ
ฮะ
ท่าท่าถูกด้วยค่ะ
ผักนี่ไง
วิ่ง
ได้ไหมฮะ
yeah
ได้เหรอคะ
ได้เลย ได้เลยสบายมาก
โอ้ ขออีกทีนะคะ ขออีกทีนะค
คุณ คุณพอพอเถอะฮะไอ้จ้ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ว้าวรองเท้าสูงมาก เก่งมากค่ะ
ไม่ได้
อันดับแรกอยากให้เขาทั้งสองคนทักทายชาวนครปฐมอย่างเป็นทางการก่อนเลยดีกว่าเชิญครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บก็วันนี้
สวัสดีค่ะทุกๆคน
ตื่นเต้นมากๆนะครับผมที่เราได้มาเจอกับพี่น้องชาวนครปฐมในวันนี้ครับ
เออ
วันนี้คนมาเยอะมากเป็นแฟนมาเยอะมากจริงๆนะฮะต้องบอกว่านครปฐมเป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพมากๆเลย
อ๋อ
ครับ
ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วนะฮะใกล้มากมาได้มาไหว้พระองค์พระปฐมเจดีย์ได้
ใช่ สถานที่ท่องเที่ยวของกินอร่อยมากเออ
ใช่ฮะส้มโอก็ทำไมฮะหวาน
หวานหวาน
หวาน
ลูกสาวก็ขาวขาว
โอ้ ย เราจะถามณเดชน์ว่ามานครปฐมบ่อยไหมฮะ
เชื่อไหมครับมาบ่อยมากคือนอกจากมาเที่ยวนะครับผมองค์พระปฐมเจดีย์แล้วผมเองเนี่ยมีโอกาสได้มาถ่ายทำละครถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่ตลอดเลยนะครับที่นี่ก็มีร้านอาหารอร่อยๆหลายอย่างแต่ตอนนี้ครับผมมานครปฐมทั้งทีจะต้องคิดถึงเซ็นทรัลนครปฐมเป็นอันดับแรก
นี่
นะฮะ
ปรบมือปรบมือนะฮะ
แวะที่นี่ก่อนเลย
อ๋อกินเที่ยวช็อปพักผ่อนให้มาที่นี่
อ่า ถูกต้อง
ไม่ไกลเนาะไม่ไกลกรุงเทพเอาจริงพักผ่อน
นะครับ ใช
แล้ว
่
ได้
ก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีสวนสาธารณะอีกใช่ไหมฮะสี่ไร่ด้วยอันนี้แบบ
ใช่ฮะ ใช่
สี่
ว่า
ฮะ
ไร่เลย
เย็นๆอาจจะมาเจอผมแบบวิ่งออกกำลังกายแถวนี้ก็ได้
อ่าเป็นไปได้
ฉันมาดักรอเลยฉันมาแต่เที่ยงเลย
ก็เรียกว่าเป็นปอดแห่งใหม่ของเมืองนครปฐมเลยก็
อ่า
ใช
ว่าได้นะฮะ
ครับ
่นะ
ก็เรียกได้ว่ามาสูดออกซิเจนกันแบบฉ่ำๆปอดกันไปเลย
ควรเพราะบางทีกรุงเทพ พี เอ็ม เยอะเราพาแบบสุดสัปดาห์พาลูกหลานมามานั่งปั่นจักรยานอะไรเงี้ยย่าล่ะย่ามานครปฐมบ่อยไหมคะ
เออ
มาบ่อยค่ะ จริงๆ เหมือนที่พี่แบร์บอกค่ะ มาถ่ายละคร จริง ๆ มันใกล้มากเลยเหมือนที่พี่นุ้ยบอกค่ะแค่ชั่วโมงนิดๆใช่ไหมคะ
ใช่จริง ใช่ฮะ
ก็แวะมาบ่อย แต่ว่าอย่างที่พี่แบร์พูดเมื่อกี้ ตอนนี้มีแบบ destination ในใจแล้ว ถ้าผ่านมาก็ต้องแวะมาแน่นอนเซ็นทรัลนครปฐมค่ะ อย่างที่พี่แบร์บอกเราจะมีสวน มีหลายฟังก์ชันมากๆในที่นี้ค่ะ ไม่ใช่แค่ห้างสรรพสินค้าอย่างเดียว ครบถ้วนเหลือเกิน คือมาอยู่ได้นานๆ ทั้งวันทั้งคืนได้เลยค่ะ
ได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะมีโรงแรมมีคอนโดนะฮะนะฮะให้เราได้มาติดตามกันยังไงต้องรอติดตามไปให้ดีๆแล้วกัน
ครับผม
นะอิจฉาคนที่อยู่คอนโดแบบเดินลงมาแล้วเจอเซ็นทรัลอ่ะ
โอ
Chill.
มันชี้วิตมันดีมากเลยนะ
มันมีความสุข่นะมันมีความ
ใช
เออ
สุขเลยนะฮะ
และที่มางานวันนี้มีโจทย์ว่าคุณสองคนจะต้องเต้นสวิงแดนซ์
เออ
ผมตื่นเต้นมากกับการเต้นสวิงแดนซ์เพราะในชีวิตไม่เคยเต้นมาก่อนเลย
เออยังไงฮะ
นะฮะ คือแบบเตรียมชุดนี่ข้างในรู้แบบว่าผมแอบใส่เอี๊ยมมาด้วย
เพราะอะไรเพื่ออะไร
ให้ดูเข้ากับ
เพราะอะไร
เข้ากับ feeling ของยุคสมัยของแบบว่า swing dance อะไรเงี้ยฮะ
ว้าว
รู้สึกว่าเออ
แล้วเขา เขากลัวคนอื่นไม่เห็นเขามีการเปิดให้ดู
ถามถามว่าเห็นไหมเอียงไม่เห็นไหม
ขอ ขออนุญาตโชว์หน่อย
คือไม่มีใครเห็นแต่แบบว่าใส่มาแล้วขอเปิดหน่อยว่าเออฉันใส่มานะแบบนี้
ใช่
คือแบบตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยเรามีโอกาสได้ไปซ้อมกัน
นะฮะ
แต่ก็ซ้อมกันอาจจะไม่ได้เยอะมากๆแต่วันนี้ก็แบบสนุกมากๆที่ได้มีโอกาสได้เต้น swing dance มันมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆใช่
Energy ดีค่ะ
โอ้
แล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้ก็เป็นวันพิเศษ
ครับ
เดี๋ยวจะมีการ swing dance อะไรอีกต่างๆนานาใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องเราจะมาทำสถิติร่วมกันนะฮะที่คนจะมาเต้น
ครับ
swing dance เยอะที่สุดที่นี่ Asia Book of Record เราจะมา record ร่วมกันที่นี่ฮะเดี๋ยวณเดชน์กับญาญ่าก็จะไปด้วยฮะที่ด้านหน้าของงานของเรานะครับ
ค่ะย่าย่ารู้สึกยังไงบ้างที่ย่าต้องออกมาเต้น
แต่ว่า
swing dance แบบกับคน
ตื่นเต้นมากเลย จริงๆเต้นกับพี่แบร์ก็สนุกแล้วค่ะ แต่ย่าเชื่อว่าเมื่อมีอีก ห้าร้อย คนเต้นพร้อมกัน จะเป็นแบบปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับย่ารู้สึกว่า swing dance เป็นอะไรที่สนุกมากมีเสน่ห์ของมันมากๆค่ะมันเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อ
partnership มันคือการเต้นคู่ที่แบบอ้าปล่อยจอย
ฮะ
เป็นอารมณ์ปล่อยจอยมากๆ เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวกันเลยนะคะ เราจะไปเต้นพร้อมกันเลย Asia Book of Records ใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะอุ๊ยสำเนียงเป็นไง
ออกเสียงคำว่า Asia Book Record
Asia Book of Record
เอ้ย
perfect ไหมฮะได้เลย
ไม่พูดออกเหมือน Asia Book เหมือนพักขาดพักขาดเหมือนประกาศ
เมื่อกี้ถามหน่อยว่าโชว์เมื่อสักครู่นี้ซ้อมนานไหมใช้เวลานานขนาดไหน
พี่เชื่อเปล่าว่าก่อนขึ้นเวทีเมื่อกี้ยังซ้อมเต้นกันอยู่ข้างหลังสองคนอยู่เลย
เห็นเห็นน้องซ้อมกันอยู่
อ๋อคือว่า เฮ้ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะเต้นผิดหรือเปล่าอะไรแต่ว่าพอเรารู้สึกสนุกกับมัน เราก็ลืมว่าเราถูกหรือผิด แต่เราแค่ไปตามจังหวะเสียงเพลงของมันนั่นเอง
ซึ่งณเดชน์กับญาญ่าทำได้ดีมากถ้าทำได้ดีมากๆเลยขอเสียงกับณเดชน์ญาญ่าหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ ครับผม
มันดีมากไม่ใช่ดีธรรมดานะมันดีมากเลยเมื่อกี้เนี้ยเออไม่ต้องกังวลใจเลยและเดี๋ยวเราจะให้ณเดชน์กับญาญ่าเนี่ยไปพักก่อนเพราะเดี๋ยวเขาจะต้องออกมาข้างหน้าของเราเหมือนกันนะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับณเดชน์กับญาญ่าหน่อยค่ะ
ดีมากจริงๆดีมากจริงๆครับ ใช่นะครับ ขอบคุณ
สี่ สาม สองหนึ่ง